สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พามาซื้อกาแฟจ้า มาซื้อกาแฟซื้อชาเย็นค่ะ เครื่องดื่มค่ะ ก่อนออกเดินทางเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่โจ้ก็ถ่ายไว้นะคะ เมื่อวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ อ่าวันอังคาร วันอังคารที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ แม่โจ้ก็ได้เดินทางมาทำธุระที่ อ่าบ้านนอกที่ต่างจังหวัดที่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาแวะ ที่ ปั๊ม พี ที เนาะค่ะเนาะ ที่มีจุดซื้อกาแฟหรือว่า ซื้อเครื่องดื่มเนาะค่ะของไอ้กาแฟพันธุ์ไทยเนาะจ้ะ ปั๊มน้ำมัน พี ที ที่เรารู้จักกัน อยู่ที่ อ่า เขาทับลานเนาะจ้ะพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเราล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะเติมพลังกันนิดหน่อยเนาะจ้า เราซื้อกาแฟซื้อเครื่องดื่มก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจะไปออกเดินทาง ชมเขาทับลาน ชมอุโมงค์ทับลานสวยๆบรรยากาศธรรมชาติ รอบๆเขาทับลานกันเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ชื่อว่าเป็นมรดกโลกเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ชมเพลินๆกับแม่โจ้ไปก่อนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากที่เราได้เครื่องดื่มได้กาแฟแล้วเนาะค่ะ เราจะมาร่วมเดินทาง ชมบรรยากาศข้างทางเพลินๆที่เขาทับลานจังหวัดโคราชเด้อค่ะพี่น้อง ร่วมเดินทางม่วนๆชมเพลินๆฟังเสียงพิณม่วนๆกับแม่โจ้และก็ครอบครัวของแม่โจ้เลยเด้อค่ะ